ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกันนะคะ ที่ช่อง Ammie Sipo นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Makeup Tutorial ลุคนี้นะคะ ลุค Pink Glam Makeup นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบว่า glowy glowy นะคะ แล้วก็จะมีความ glam มีความติดอมชมพูแบบนี้นะคะ เป็นลุคที่เราแต่งบ่อยมากในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยดีนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าลุคนี้จะมีวิธีในการแต่งยังไงบ้าง ก่อนอื่นกดไลค์กด subscribe my channel เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็ไปชมกันเลยในคลิปนี้นะคะ เริ่มลงสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะใช้เป็น First Care นะคะ อันนี้จะเป็นของ Elixir นะคะ คือจริงๆตัวนี้มันเป็นเซรั่มแหละแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเนื้อมันบางไปก็เลยเอามา ลงเป็นขั้นตอนแรกของการแต่งหน้านะคะ เป็น First Care เลย เซรั่มตัวที่2นะคะ เป็นเซรั่มที่สำหรับลดรอยดำของ เมลันทา 3X นะคะ อันนี้ก็คือใช้ดีมากๆ ใช้แล้วแบบ รอยดำจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็หน้าใสขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อของมันคือแบบให้ความชุ่มชื่นได้ดีมากๆ ทาแล้วคือสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ คือความชุ่มชื่นคือแบบ เพียงพอแล้ว แต่เวลาแต่งหน้าเราชอบแบบลงสกินแคร์ให้ความชุ่มชื่นแบบ จัดเต็มเลยนะคะ ก็แบบเพื่อให้หน้ามันไม่ เป็นแบบ crack ในระหว่างวันนะคะ ก็ต้องบำรุงให้ถึงนะ ตัวต่อไปนะคะ ก็ว่าจะใช้เป็น นี่นะคะ Estee นะคะ ก็ อันนี้ก็ให้ความชุ่มชื่นเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มลงไปอีก มัน เราก็รอให้มันแห้งนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะลง มอยเจอไรเซอร์ของ La Roche-Posay นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Cicaplast นะคะ คือแบบ ให้ความชุ่มชื่นได้แบบดีมากๆ คือเนื้อมันข้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ชอบความหนักหน้าอาจจะแบบใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าคือแบบ มันข้นมากจริงๆนะคะ ทุกคนทาไปแล้วหน้ามันแบบชุ่มชื่น มากจริงๆนะคะ เติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ใครที่ผิวแห้งหรือว่าแบบระคายเคืองอะไรเงี้ย อันนี้ก็เขาก็จะช่วยลด การระคายเคืองได้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็ ลองไปซื้อใช้ดูนะคะ ทุกคนมันดีมากๆจริงๆตัวนี้ จากนั้นเราก็จะมาลงกันแดดกันนะคะ วันนี้ใช้ของ Beauty of Joseon นะคะ ก็ โบกไปเลยนะคะทุกคน รองพื้นวันนี้นะคะ จะใช้ตัวนี้นะ The Ink Foundation Ultra Fit นะคะ อันนี้คือไปเจอมานะคะ คือแบบ มัน เหลืออยู่ในถุงเมคอัพที่ไม่ได้ใช้นะคะ น่าจะซื้อเครื่องสำอางมาแล้วมันแถมอันไหนอันนึงก็ไม่รู้นะคะ ก็แบบ เห็นมันเหลืออยู่ก็เลย เอาลองมาใช้ดูนะคะ แล้วก็จะใช้ ฟองน้ำตัวนี้เป็นของซูเปอร์มัมนะคะ คือใช้ดีมากๆเลยอันใหญ่สะใจ ตบแบบว่ามันมากนะคะ คือตอนนี้หน้าขาวมากเลยนะทุกคน ดูแล้วน่าจะเป็นแบบรองพื้นของเกาหลีนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Dior นะคะ เป็นรองพื้นที่ซื้อมาผิดเบอร์แล้วมันเข้มกว่าสีผิวเราไปนิดนึงนะคะ ก็จะมาทำเป็น contour หน้ากันนะคะ ก็ทาลงไป จุดที่ต้องการให้มันเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ blend เหมือนเดิม หน้ามันก็จะดูแบบ เล็กลงนิดนึง ต่อไปก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กลบรอยดำกันนะคะ ใช้ตัวเดิมนะคะ Hourglass เราก็จะทาที่เปลือกตานะ แล้วก็ใต้ตากลบรอยดำ ก็ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยไปเลย ใช้นิ้วก่อนแล้วค่อยใช้ฟองน้ำทีหลังนะคะ ถ้าใช้ฟองน้ำเลยมันจะแบบ ดูด คอนซีลเลอร์นะคะทำให้ปกปิดได้ไม่เท่ากันใช้นิ้วแตะๆไปก่อน แล้วก็ใช้ พับนะคะ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาลง blush tint กันนะคะ จะใช้สีชมพูแบบสดใสสดใสเลยนะคะ นี่ทุกคนสีชมพูนี้นะคะ เอามาทาแก้ม ก็ทาปากด้วย วันนี้จะเน้นทาหน้าแก้ม เซตแป้งตรงใต้ตากันนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะ ก็จะเซตแค่เฉพาะบริเวณใต้ตานี้พอนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกัน วันนี้ก็จะเขียนแบบ คิ้วแบบตรงๆนะคะ ตอนนี้ชอบแบบคิ้วตรงๆนะ รู้สึกว่าเขียนแล้วมันสวยดี แค่นี้ได้แล้วพอ แต่งตากันนะคะ ก็ใช้สีขาวนะคะ ลงเป็นเบส ตาไปก่อนเหมือนเดิมเลย แล้วก็เราจะใช้สีอันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวที่อมเทาๆนิดนึงนะคะ เอามา blend นะคะ blend ชั้นแรกไปก่อน แล้วก็จะใช้สีชมพูนี้นะคะ สีนี้นะ blend ต่อตรงปลายตาแบบนี้นะคะ ให้ตามันดูแบบมีมิติ เติมสี glitter ตรงกลางตาใช้เป็นสีชมพูนูดแบบนี้นะคะ ทาไปเลยให้มันวิงวิงตรงกลางตานะคะ เขียนไปที่ถุงใต้ตาด้วย แล้วก็เขียนตรงหัวตานิดนึง จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ glitter สีเทานะคะ สีนี้นะทุกคน อันนี้ของ Sephora นะคะ มันจะเป็นแบบเทาๆเงินๆประมาณนี้นะคะ คือสีมันสว่างดีนะคะ ชอบมาก ทาแล้วรู้สึกว่าตามันดูแบบ bright ขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูแบบเทาๆแกมๆนะคะ ดูมีอะไร ก็จะมาทาตรงเปลือกตาด้านล่างนะคะ อีกทีหนึ่งคือสีสวยมาก แล้วก็เนื้อดีมากนะคะมันก็จะดูแบบมีความเทาขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็จะมาปัดคิ้วนะคะ ให้มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ หน้ามันก็จะดูแบบละมุน ขอทำ dolly eye นิดนึงนะคะ ต้องใช้สีน้ำตาลของอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำตาลเนื้อประมาณนี้นะคะใช้แปรงแบบนี้นะคะ จุ่มสีลงไปเลย แล้วก็เคาะนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นฝุ่นตอนเขียนจะได้ไม่เลอะ ค่อยๆ blend ให้มันทั่วก็จะดูแบบมีถุงใต้ตาขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันของซูเปอร์มัมนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ชื่อว่าสี Black Brown นะคะ เราก็จะเขียนเข้าไปนะคะ ให้ชิดขนตามากที่สุด เขียนเน้นจากปลายตานะคะ แล้วก็เขียนเข้ามาประมาณถึงกลางตานะคะ ไม่ต้องเข้ามาที่หัวตานะ แล้วเราก็จะกรีดเฉียงขึ้นเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งเส้นให้มันดูเนียนขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ ก็จะมาเริ่มดัดกันเลยนะ จากโคนขนตาไปกลางแล้วก็ปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้ความโค้งงอนเท่าที่เราต้องการปัดขนตานะคะ ก็จะเริ่มจากโคนขนตาก่อนนะคะ ปัดให้ชิดโคนมากที่สุดนะคะ แล้วก็ทำแปรงแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆปัดขึ้นมาอันนี้คือข้างที่ปัดแล้วก็ข้างที่ไม่ได้ปัดนะคะ ก็คือแบบขนตาจึ้งมาก ทุกคนตอนนี้ก็คือฝนตกแล้วนะคะแล้วก็คือแดดมันก็จะหมดแล้ว แสงก็คืออาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าตอนแรกนะคะ contour หน้าแล้วก็มาปัดแก้มกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็น bronzer นะคะ เพราะว่ามันแบบอมน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็จะมีวิกวิงนิดนึงนะคะ เป็นของ Palette Hourglass นะคะทุกคน อันนี้ก็คือสีสวยมาก แตะมาแล้วก็เคาะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ แปะแปะไปตรงบริเวณที่เราอยากให้มันเป็นเงาเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ใต้โหนกแก้มตรงนี้นะทุกคน ก็ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะเพิ่มทีละนิดนะคะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดแตะเยอะทีเดียวมันอาจจะพังได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้มก็ค่อยๆเพิ่ม layer เอา แตะใต้คางตรงนี้ ให้หน้ามันดู เรียวเล็กดูมีมิตินะคะ เดี๋ยวรู้สึกว่ามันน้ำตาลไปนะคะ เราจะมาเพิ่มความเทาด้วย อันนี้เป็น palette อายแชโดว์นะคะ ที่มีสี contour ด้วยของ Too Faced นะคะ เป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะ มันจะแบบมีความติดอมเทากว่านะคะ มันจะให้เงาที่ธรรมชาติกว่านะคะ แปะทับไปอีกรอบหนึ่ง contour สันจมูกกันนะคะ ก็จะทำตรงปีกจมูกตรงนี้เข้ามาฟึบ แล้วก็แอบขึ้นมาตรงนี้นิดนึง อันนี้คือสี contour มันเป็นสีที่ธรรมชาติมากนะคะ คือสามารถทาแบบ ได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชัดเกินไปนะคะ เพราะว่าสีคือมัน อ่อนมาก คือแบบสามารถเอามาเป็น contour ได้สวยมากนะคะ ก็จะมีเงาของจมูกขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม สวยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทา base แก้มไปก่อนนะคะ จะใช้สีนี้ของ d e s i นะคะ ใช้อันไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าสีมันแบบคือ ป๊อปทุกอันเลยนะคะ เราก็จะแบบ ทาไปมั่วๆเลยนะคะ คือมันจะทำให้หน้าแก้มของเราสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ ป๊อปขึ้นมา จากนั้นเราก็จะใช้สีชมพูที่มันเข้มขึ้นนะคะ จาก palette อวกาศเหมือนเดิมนะคะ จะใช้สีชมพูนี้นะคะ อันนี้มันจะแบบ มี shimmer นิดนึงนะคะ พอปัดไปแล้วแบบหน้ามันจะ มีความแบบวิงวิงนิดนึงนะคะทุกคน เห็นไหมคะ แบบเป็นวิงแบบเบาๆนะคะ มีแก้มขึ้นมาก็ดูแบบสดใสมาก แล้วก็มาปัดไฮไลท์กันนะคะ เป็นของ Dior นะคะ สีชมพูอันนี้แล้วกันนะคะ สีนี้นะ เป็นไฮไลท์สีชมพูที่คือแบบสวยมาก แล้วก็ส่วนตรง จมูกเราจะใช้สีขาวนะคะ ก็จับปากนิดนึงแล้วก็ข้างนิดนึงที่เหลือก็มาเติมหน้าผากให้มันเงาๆ ทาลิปสติกนะคะลิปสติกวันนี้จะใช้2สีนะคะอันนี้เป็นของ MAC นะคะแล้วก็อันนี้เป็นของเคสนะคะที่เพิ่งได้มาใหม่ก็คือสวยมากนะคะของ MAC จะเป็นเนื้อ matte นะคะเป็นสีชมพู นูดๆแบบนี้นะคะทาเป็น base ไปก่อน เวลาทาจะไม่ทาปื้ดทีเดียวนะคะก็จะค่อยๆแตะๆลงไปนะคะ เบนเกินมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้เป็นของเคสนะคะ คือเป็นลิปสติกสีแบบชมพูกุหลาบนะคะ ที่เข้มขึ้นก็ทาเข้าไปข้างในนิดนึง อันนี้มันจะให้ความแบบชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความแบบ กอดๆเงาๆด้วยนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชมพูเดี๋ยวจะเติมอันนี้เป็นของกุชชี่นะคะที่แบบสภาพคือเน่ามากแล้วนะคะ ใช้นิ้วแล้วกัน อันนี้มันจะแบบอมชมพูชมพูมากกว่านูดนูด แตะเพิ่มลงไปนิดนึง รู้สึกว่าอยากให้มันแบบชมพูกว่านี้ ประมาณนี้ ได้แล้วประมาณนี้นะคะลุคเมคอัพ pink glam ของเราในวันนี้นะคะก็คือแบบมีความชมพูสดใสมากนะคะก็คือสามารถแต่งแบบ everyday look ได้เลยแต่งไปทำงานก็ได้แต่งไปเที่ยวก็ได้นะคะแต่งยังไงก็รอดลุคนี้นะคะก็ถ้าเกิดชอบก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ